สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เพชรลำเพลินทุกคนนะครับเด้อ แลงมื้อนี้เป็นแลงของวันที่ 3 เนาะครับเนาะ 3 มิถุนายน 2568 เฮ็ดอิหยังอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องครับ กินข้าวแลงกับหยัง ได้เตรียมไว้ไป อยู่ดีสำบายกันบ่เนาะ หมอลำสิปิดฤดูกาลแล้ว คิดฮอดหมอลำเนาะ คิดฮอดอันเพลงเต้ยติ แม่นบ่แม่ๆ ทั้งหลาย คิดฮอดหน้าเวทีบ่น้อ คือได้ยินอั่นบ่ายๆ ผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารเพิ่นนั่นแล้วเด้ เพิ่นเคาะมื้อปิดฤดูกาลของหมอลำเพชรลำเพลินแล้วเด้ คือเฮาได้ยินมาสองกระแสละ กระแสแรกก็คือเพิ่นสิปิดพร้อมกับมื้องานของผู้ใหญ่ อั่น เจ้าภาพก็คืออยู่บ้านหนองสองห้องแม่นบ่ ประมาณหนองสองห้อง อั่น ขอนแก่น กับกระแสหนึ่งเฮาก็ลุ้นๆ กันมาว่าคือเพิ่นสิเอามื้อต่างหากจั่งซี้นะ สรุปแล้วตอนบ่ายๆ ผู้ใหญ่บ้านมานพชัย ผู้บริหารมือทองของเฮา เพิ่นก็ได้ออกมาฟันธงแล้วว่าสิปิดฤดูกาลพร้อมกับมื้องานวันที่ 30 มิถุนายนนี้เลยเนาะครับเนาะ ซึ่งหลายๆ คนก็สิได้เห็นได้ทราบในทางช่องของผู้ใหญ่บ้านสายจวดเมื่อตอนบ่ายไปแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คิดฮอดกันก็สิมีไลฟ์สดอยู่เนาะ คิดว่าสิมีกลุ่มสด มีไลฟ์สด มีกลุ่มปิดคือเก่าล่ะ เฮาก็สนับสนุนกันคือเก่า แล้วก็ผู้ใดสิไปหน้าเวทีได้ หรือว่าผู้ใดอยู่ใกล้มีสะดวกทุกอย่าง สะดวกทั้งเงิน ทั้งยานพาหนะ ทั้งทางการก็สามารถไปที่หน้าเวที ไปขอนแก่นเนาะ บ่ไกลจากตัวเมืองขอนแก่นเท่าใดดอกมา หนองสองห้อง คิดว่าจั่งซั้นล่ะ ให้มีรถมีลา มีรถส่วนตัว หรือว่าสิรวมตัวกันไปวันปิดฤดูกาลคือเก่าทุกๆ ปีที่เคยเฮ็ดมา ก็ลองคุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่าผมว่าม่วนกันคักแน่นอนเลย ผมว่าบ่แพ้ทุกปีดอก ปีที่แล้วนึกภาพพ่อๆ แม่ๆ ไปปิดฤดูกาลหรือไปเปิดก่อน ไปย่างอยู่สนามบ้านแพงนั่นนะ น้ำท่วมสนามแล้วพากันลุยจะๆ ปานนั้น <laughs> เล่นอันอิหยังก่อน บุญบั้งไฟเห็นไหม ผมว่าอยู่ ป๊าด คือพากันใจรักแท้เนาะ สวัสดีครับคุณมังกร ทักทายครับผม ขอบคุณหัวใจสามดวงด้วยครับเด้อ ได้ไปงานปิดฤดูกาลบ่น้อเนี่ยเนาะครับ บ่มีหยังหลาย เข้ามาทักทาย ผมสิเว้าเรื่องเงินผ้าป่าที่ FC เพชรลำเพลินเฮาได้ร่วมถวายมา ร่วมอนุโมทนาบุญมาเนาะครับเนาะ ก็ได้นำไปถวายแล้วมื้อเช้านี้อยู่วัดปัจฉิมานุการาม บ้านหนองคัน หนองบัวคำ ตำบลธาตุทอง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ เรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ มื้อเช้านี้ได้ทอดถวายไปแล้ว ก็คือได้รวมทั้งหมดเป็น 9,410 บาทเนาะครับเนาะ ก็ผมก็ขอให้ทุกท่านพ่อๆแม่ๆ FC เพชรลำเพลินที่ร่วมเงินมาก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงคิดหยังก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างทุกประการเดินทางก็ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางล่ะครับคิดหยังก็คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองทุกอย่างทุกสิ่งอย่างนั่นล่ะครับ การงานก็ให้ราบรื่นเนาะครับเนาะ บุญที่ได้สร้างร่วมกันมาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมร่วมกันมาณที่นี้ก็ขอให้เป็นบุญหนุนนำส่งให้ทุกท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกมื้อทุกเว็นเลยครับทุกย่างก้าวของชีวิตแล้วก็ที่สำคัญ ขอให้วงเพชรลำเพลินที่พ่อๆแม่ๆหรือเรา ซอยสนับสนุนกันมามีงานมีการเข้ามาไหลๆเข้ามาเนาะครับเนาะ มี200งานอัปขึ้นคือ วงใหญ่ๆที่เพิ่นดังไปแล้วนั่นล่ะ ความหวังของเราก็อยากให้ วงเพชรลำเพลินดังคือวงอื่นแล้วก็สามารถยืนด้วยลำแข้ง ของเจ้าของมีความเข้มแข็งเดินไปด้วยเจ้าของเนาะครับเนาะเพราะตอนนี้ก็ ยัง ส่วนหลายก็สิเป็นงานเจ้าภาพก็บ่หลายปานใดแต่ว่าก็ สิเป็นเจ้าภาพแหน่
ยังแพง
เป็นเราเป็น FC มาช่วยกันแหน่เนาะครับ มันสิมี นี่เดี๋ยว นางเอกหมอลำเก่าเพิ่นกำลังต่ำหูกอยู่ เดี๋ยวมื้อหลังสิสัมภาษณ์เพิ่นอยู่อั่นนางเอกหมอลำเก่าเพิ่น
เจ้าแล้วเหรอเจ้าคือ
อันพ่อเพิ่นก็กำลังเข้ามาแต่นา นี่ แม่เพิ่น เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่ง นี่นางเอกหมอลำเก่าเพิ่นกำลังต่ำหูกอยู่เดี๋ยวมื้อหลังสิสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ <laughs> นี่ล่ะที่มาของอั่นช่องสายเลือดหมอลำ <laughs> เพิ่นกำลังต่ำหูกขะมักเขม้นอยู่เนาะครับเนาะ จะฟ้าวไปกวนเพิ่น <laughs> เอาอยู่แต่พอเราก่อน อืม เพิ่นหลายปีแล้วเนาะเพิ่นก็สิลืมกลอนลำกลอนหยังเพิ่นแล้วหมดแล้วล่ะแม่นบ่แม่ บ่เหลือแล้วครับ <laughs> นางเอกหมอลำกลอนลำบ่เหลือแล้ว บ่ได้สอนให้ลูกจักความครับ <laughs>
ไปนำลูกมันแล้วล่ะ
ไปนำลูกหมดแล้วว่าซั่นครับ เดี๋ยวมื้อหลังผมสิมีสกูปสั้นๆถามเจาะประเด็นว่าเป็นจั่งใดคือได้ไปเป็นหมอลำตั้งแต่เพิ่นเป็นสาวๆเนาะสาวๆอ๊อๆเพิ่นตอนนั้นจั่งใดจั่งจับพลัดจับผลูจั่งใดคือได้เป็นหมอลำ หมอลำสมัยนั้นเป็นจั่งใด การอยู่การกินระหว่างลำเป็นจั่งใดมีรถมีลาไปสำบายคือสมัยซุมื้อนี้บ่ ทิปหน้าเวที แล้วก็การต้อนรับของ FC หน้าเวทีเป็นคือสมัยนี้บ่ที่เป็นแบบเต้นๆม่วนๆกันคือสมัยนี้บ่รึว่านั่งเบิ่งอย่างเดียวเราเดี๋ยวมื้อหลังสิมาเจาะลึกกันมีสกูปพิเศษเรามื้อนี้เราได้โอกาสกลับมาบ้านเราสิได้มาถาม คือเพิ่นเป็นหมอลำอีหลีอะ <laughs> แต่ว่าเพิ่นบ่ได้สอนลูก เพราะว่าเพิ่นถิ่มไปกับลูกหมดแล้ว เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเพิ่นก็ถิ่มไปกับอาชีพอะเนาะ พอบ่ได้เป็นหมอลำแล้วก็หายไปจั่งซี้นะครับเนาะ นั่นล่ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิสัมภาษณ์เพิ่นให้ลงในช่องนี่ล่ะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็บ่ค่อยได้มีคลิปของเรื่องหมอลำเนาะ เพราะว่าใกล้สิปิดฤดูกาลของเพชรลำเพลินแล้วเนาะครับ อันนี้จั่วไว้ก่อนเด้อ ถ้าผู้ใดเผื่อผู้ใดอยากเบิ่งหยังเนาะครับเนาะ ก็ผมก็ได้เว้าไปก่อนหน้านี้แล้วว่าที่มาที่ไปของช่อง ชื่อช่องสายเลือดหมอลำเป็นจั่งใด จั่งค่อยได้ใช้ชื่อนี้จั่งซี้นะ บัดนี้ได้โอกาสกลับมาบ้านก็สิถามที่มาที่ไปต้นปลายสาเหตุของช่องสายเลือดหมอลำ ช่องสายเหตุเนาะครับเนาะ โอเค กลับมาทักทายกัน ก็ดีใจนำหลายๆ คนอยู่ดอกครับ ใกล้สิฮอดปิดฤดูกาลก็ได้ยินเสียงนั่นเสียงนี่ เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใด ใครจะลง ใครจะอยู่ ใครจะไปกับเพชรลำเพลินต่อ เฮาถ้าเบิ่งเนาะ ถ้าเบิ่งความชัดเจน แต่ว่าหลายๆ คน พ่อๆ แม่ๆ หลายๆ คนก็สิพอรู้แล้วล่ะว่าผู้ใดลงบ่ลง ผู้ใดอยู่บ่อยู่ ผู้ใดสิเดินไปกับทัพเพชรลำเพลินในฤดูกาลหน้า แต่ว่าเฮาก็เว้าบ่ทันได้เนาะ คือมันบ่ได้ปิดฤดูกาล ปิดฤดูกาลก็คือ 30 มิถุนา 2568 นี้ ก็คือหลังจากมื้อนั้นแล้วก็จั่งค่อยสิเว้าได้ว่า ผู้นี้อยู่นะ ผู้นี้ไปนะ ลูกผู้นี้บ่อยู่ ลูกผู้นั้นบ่อยู่ จั่งซี้ เฮาค่อยสิเว้าได้ ตอนนี้เฮาก็ยังบ่ชัดเจน เฮาก็ หรือแม้กระทั่งเรื่องฟ้าสิเปิดบ่ สิมีผู้ใหญ่ใจดี มีสปอนเซอร์ จั่งที่เพิ่นโพสต์ไว้หลายๆ เรื่อง เฮาก็ลุ้นนำเพิ่น เฮาก็อยากให้เป็นจริงเนาะ เฮาก็อยากให้เป็นจริง เป็นนู่นมีนี่ มีสวัสดิการนู่นนี่นั่นให้กับศิลปินเฮาจั่งซี้ เฮาก็ถ้าเบิ่งไปเนาะครับ แล้วก็ให้กำลังใจเทิงผู้บริหาร เทิงสปอนเซอร์ เทิงผู้ใหญ่ใจดี ศิลปินเฮาทุกแผนกทุกส่วนนั่นแหละ ที่มาอยู่เป็นบุคลากรในเพชรลำเพลิน ก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจ ถึงว่าสิได้จริงหรือบ่ได้จริงในฤดูกาลหน้า ก็คิดว่า FC ทุกคนก็ยังเต็มที่กับเพชรลำเพลินอยู่คือเก่า ก็ยังสิพร้อมสิเดินเคียงข้าง แล้วก็สิให้กำลังใจกันไปอยู่แบบนี้อยู่คือเก่าเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วศิลปินหรือว่าคนที่ว่าทำงานอยู่ในเพชรลำเพลินก็บ่อยากให้น้อยใจ หรือว่าบ่อยากให้ใจน้อยว่าวงเฮามันบ่ทันได้แบบใหญ่ บ่ทันได้ดังคือวงอื่น อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มีเงินถุงเงินถัง มีใบไฮ่ใบนาไปลงว่างั้นเถาะ <laughs> อันหมวดเฮา คณะเฮา เพิ่นอย่าลืมว่าเพิ่นเริ่มต้นด้วย 2,000 บาทนะครับ มีที่ใดในยุคนี้เริ่มต้นตั้งคณะหมอลำด้วยเงิน 2,000 บาท นอกนั้นก็มีแต่ FC FF หยังเฮาซอยกันมา อุ้มชูกันมาเรื่อยๆ แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นเราสิเอาไป คณะเฮาไปเปรียบเทียบกับคณะอื่นที่ตั้งมาหลายๆ ปี 50 ปี 60 ปี หรือว่าคณะอื่นที่เพิ่นมีใบนาไปลงตูม หรือว่ามีสปอนเซอร์ใหญ่ๆ มาลงซอยจั่งซี้บ่ได้ 2,000 บาทนะครับ <laughs> อย่าลืมท่องไว้ เริ่มต้นด้วย 2,000 บาท เพชรลำเพลินก้าวมาได้ปีฤดูกาลที่ 4 นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ก็อยากสิให้ทุกคนอยู่เคียงข้างกันไปแบบนี้อยู่คือเก่า หรือว่าผู้ใดลง ศิลปินผู้ใดลงแล้วก็ถือว่าเฮ็ดหน้าที่ของตัวเองได้สมบูรณ์แบบแล้วเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าโอเค ก็บ่ได้ว่ากัน สิมีทางเลือกเดินทางไปใหม่ๆ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกของแต่ละคน เพิ่มใช้ปุ๋ยยูเรีย เฮาปุ๋ยหมักติ แม่นครับ <laughs> เพิ่นใช้ปุ๋ยยูเรีย เฮาก็ใช้ปุ๋ยหมัก มันก็สิค่อยๆ มันก็สิค่อยๆ เจริญเติบโตแม่นบ่ล่ะครับ คันเฮาเรียน ก ไก่ เฮาก็สิค่อยๆ ไป ข ไข่จั่งซี้แหม ไป ค ควายจั่งซี้แหม เพิ่นก็อาจสิจาก ก ไก่กระโดดไป ง งูเลยจั่งซี้แหม <laughs> มันก็เลยต่างกันจักหน่อย การเจริญเติบโตของคณะเฮากับคณะเพิ่นหั้นนะ แม่นบ่ครับคุณมังกร นั่นล่ะ มันก็ต่างกัน แต่ว่าเชื่อว่า FC เฮาที่เดินเคียงข้างกันมาก็สิยังอยู่เคียงข้างกันคือเก่าเด้ หรือว่า FC เก่าแม่น FC เก่าที่เพิ่นออกไปแล้ว เพิ่นไปเบิ่งคณะใหม่แล้ว เพิ่นก็กลับมาคณะเฮาคือเก่าจั่งซี้แหม เพราะว่าจั่งใดผมลองไปคณะใหม่แล้ว คือแม่แดงเพิ่นเว้าล่ะ แม่แดง USA เพิ่นว่า เวลาไปคณะอื่น เฮาไปทักทายอยู่คณะอื่น คณะอื่นเพิ่นก็บ่เว้านำเฮา <laughs> เฮาบ่รู้จักเพิ่น เพิ่นก็บ่รู้จักเฮา ก็คือว่าล่ะ มันบ่ม่วนคือจั่งเฮามาพบปะสังสรรค์กัน เวลาอยู่ในสมาคมเพชรลำเพลินเฮาหั้นนะ <laughs> มีหยังเฮาก็มาเว้ากัน สารทุกข์สุขดิบกันแม่นบ่ล่ะ ก็เลยเป็นอันว่าเฮาก็เลยติดอยู่คณะนี้อยู่ตลอดแล้ว แต่กี้ก็สิ จั่งผมก็เบิ่งสังวาสขอนแก่นแม่นบ่ หลายกว่า เบิ่งหมอลำขอนแก่น เบิ่งฮอดสอดแจ้งจั่งซี้ก็ได้นะ แต่ว่าพอมาเห็นสังวาสเพชรลำเพลิน สังวาสของหมอลำเพลินแล้ว เฮาก็เลย ดนตรีมันห้าวแหม ดนตรีมันห้าว มันม่วน มันยินกว่าสังวาสของขอนแก่นนะ เดี๋ยวนี้ ความรู้สึกเป็นแบบนั้น มันก็เลยเป็นแบบว่า บ่สามารถสิกลับไปฟังสังวาสขอนแก่นได้ คือสังวาสเพชรลำเพลิน สังวาสลำเพลินได้แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณโคซิก สำหรับหัวใจสีแดงสามดวงนะครับ อันนี้นอนอยู่อู่ครับ มันสั่นไหวบ่ นอนอยู่อู่ อันนี้แหละคือความสบายเวลากลับมาบ้านก็คือ มันนอนอู่แล้วก็พักผ่อนไปจั่งซี้นะครับ คือบ้านนอกก็เป็นซี้ล่ะ วิถีชีวิตบ้านนอก นึ่งข้าวไว้อยู่ แต่ว่าสิไปเอาลง ก็เลยมาทักทายเพิ่น ทักทายพ่อแม่พี่น้องจัก 15 นาทีจั่งซี้นะ ก่อนสิไปส่ายข้าวเนาะครับเนาะ ส่ายข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวอยู่บ้าน กินข้าวเหนียว ได้หยังกินแลงน้อครับเนาะ ได้หยังกินแลงแหน่ ทักมาบอกกันได้เด้อครับเด้อ บัดนี้ผู้ใดสิไปปิดฤดูกาลหนองสองห้องแหน่ครับ กด 1 มาได้เลย กด 1 มาให้บอกมาแหน่ ผู้ใดสิไปแหน่ 16 คนอยู่นี่ ผู้ใดสิไปหน้าเวทีแหน่ครับ แต่ว่าผมคือสิบ่ได้ไป ยากหลายแนว เทิงงาน เทิงการ เทิงเวลา เทิงเงินนำหั้นล่ะ <laughs> ที่สำคัญคืองอนี่แหละ ตัวงอเงินนี่แหละ <laughs> ผู้ใดสิไปแหน่ครับ กดเลข 1 มาบอกแหน่ กันแล้วก็ม่วน ม่วน ม่วนเผื่อแหน่ ผู้ใดไปหน้าเวที ครับ ก็สนับสนุนกันหลายๆคนนั่นล่ะครับ สนับสนุน FC เพชรลำเพลินที่มีช่องทุกช่อง หรือว่าทุกช่องทาง ทุกสื่อเลยเด้อครับ ทุกแพลตฟอร์ม บ่ว่าสิเป็นแพลตฟอร์มตตแพลตฟอร์มสีฟ้าสีแดงสีหยังลงให้หมดเลย คันเห็นของเพชรเกี่ยวกับเพชรลำเพลินที่นำเสนอบ่ว่าสิเป็นคลิปสั้นคลิปยาวคลิป อิหยังที่ปิดที่ปี กดไลก์ให้หมดเลยครับ ช่วยกันเปิดการมองเห็นให้คณะเพชรลำเพลินได้ออกไปสู่สายหูสายตาของผู้คนนั่นนะครับ เพราะว่ามันก็ยังแบบ จั่งผมช่วงนี้บ่ได้ลงคลิปเลย แล้วก็มี FC เราก็ยังออกมาเว้าเป็นปากเป็นเสียงน้อยอยู่จั่งซี้นะเมื่อเทียบกับคณะอื่น เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอ ความกรุณาพ่อแม่พี่น้อง FC เพชรลำเพลินทุกคนคันเห็นคลิปผู้ใดบ่หรือว่าคลิปของศิลปินทุกๆคนของเพชรลำเพลินนั่นล่ะ ลงยามใดก็กดไลก์ไปโลดครับ กดไลก์นี่1ไลก์ก็ถือว่าเป็นการช่วยศิลปิน
มาจะใส่หนูมาจะใส่
ช่วย ศิลปินเราเพราะว่าศิลปินเราก็สิได้1ไลก์ก็คือ1รายได้อะเนาะครับเนาะ1ไลก์1แชร์ก็คือ1รายได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรากดไลก์กดแชร์ให้ศิลปินที่เราลงคลิปลงหยังจั่งซี้นอกจากสิเป็นการเปิดการเห็นมองเห็นของช่องแล้วยังเป็นการทำบุญไปในตัวด้วยครับ คือเราสร้างรายได้ให้เขาแหม1ยอดไลก์ก็คือ1การดู1การดูก็คือ1การสร้างรายได้นะครับ ขอบคุณครับพี่บ่าวอำนาจเนาะที่เข้ามาเบิ่งกันตอนนี้ ไลฟ์สดเด้อครับเด้อหน้าดำบ่ <laughs> มืดจักหน่อย <laughs> ปกติก็หน้าดำอยู่แล้วบัดนี้ ไลฟ์แบบนี้อีกมืดกว่าเก่าอีก คิดฮอดไหมครับบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วก็มาอยู่บ้านก็เลยบ่ทันได้ ก็เลยบ่ทันได้มี คลิปที่ลงซี้นะ มีแต่เอาผ้าป่าผ้าหยังไปส่งไปถวายวัดมื้อเช้านี้ล่ะ บุญถือว่าเฮ็ดบุญร่วมกันเนาะครับเนาะ ขึ้นมาทักทายกันในตอนแลงๆมื้อนี้ล่ะ มื้ออื่นก็ผู้ใดหลายๆคนก็สิไปเฮ็ดงานเนาะครับก็เตรียมตัว เตรียมพลังเตรียมชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มคืนนี้ก็นอนเต็มที่กินข้าวกินน้ำให้แซ่บ นอนให้หลับแล้วก็ พักผ่อนให้เต็มที่มื้ออื่นก็ไปสู้กันต่อแต่ว่าผมก็ลาต่ออีก3มื้อ <laughs> เนาะครับเนาะได้มาบ้านแล้วก็อยู่จักหลายๆมื้อจักหน่อยนะ ถือว่ามาพักผ่อนมาฟอกปอดเพราะว่าอยู่กรุงเทพมันทั้งฝุ่น PM ทั้งเชื้อโรคทั้งนั้นทั้งนี้เนาะครับเนาะก็เลยถ้ามาอยู่บ้านก็ลาอีกจัก3มื้อจั่งซี้นะ เนาะครับ นั่นล่ะ คิดฮอดหลายๆคนเด้อครับเด้อ ที่เราเลยเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเคยเห็นกันอยู่หน้าเวทีก็ คิดฮอดกันอยู่ดอกบ่มีหน้าเวทีช่วงนี้เนาะครับ <laughs> บ่มีไลฟ์ปิดไลฟ์สดกลุ่มปิดใน YouTube ใน กลุ่มปิดของเรา นั่นล่ะ แล้วทุกคนก็คิดว่าสิ ดูแลเจ้าของดีอยู่ดอก เพราะว่าสิเก็บแรงกันไปไว้ท่าไปเบิ่งหมอลำหน้าเวที แล้วก็สิติดตามกันอย่างขะมักเขม้นช่วงนี้แม่นบ่ ช่วงก่อนสิปิดฤดูกาล ติดตามว่าผู้ใดสิอยู่ ผู้ใดสิไป หรือว่าศิลปินผู้ใดหน้าใหม่ๆ สิเข้ามาเสริมทัพให้เพชรลำเพลินแหน่จั่งซี้นะ คิดว่าทุกคนก็สิติดตามอยู่ผมอยู่ จับตา จับตามอง อย่ากระพริบตาเชียว เนาะครับเนาะ สวัสดีจ้า จำแม่เอ็มทีได้บ่ โอ้ย จำได้ครับแม่เอ็มที แม่สบายดีบ่ แม่ดูแลสุขภาพเด้อครับเด้อ แม่เอ็มที แต่ว่าผมยังบ่ทันรู้ว่าแม่เอ็มทีอยู่จังหวัดใดเนาะ แต่ว่าผมก็จำได้แม่เอ็มทีสิเข้ามาทักทายมาหยังเรื่อยๆ กับลูกอยู่เรื่อยๆ อยู่ แล้วก็ไปกดไลก์กดหยังให้ลูกเรื่อยๆ อยู่ในช่องอะนะ แต่ว่าลูกบ่รู้ว่าแม่อยู่จังหวัดใดอะนะ คุณโดโด้ ขอบคุณหัวใจสีฟ้าสามดวงนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาทักทายกันยามแลงเด้อครับเด้อ ดูแลสุขภาพกัน อันช่วงนี้ก็สิมีมืดๆ ครึ้มๆ แล้วก็ยาม ห่าลางเทื่อช่วงบางช่วงก็สิมีแดดออกจักหน่อย ร่างกายก็สิอาจสิรับบ่ไหวเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูแลสุขภาพ กินยากินหยังแหน่ แม่อิ๋ว หัวใจสามดวง สวัสดีครับแม่ แม่อิ๋ว แม่ฮักมักม่วนนี่แหละ แม่ประธาน แม่รองประธานติ <laughs> ยังอยู่ชัยภูมิอยู่ครับแม่ มื้อเช้านี้เพิ่งไปถวายต้นผ้าป่า ยังอยู่ชัยภูมิครับ กลับกรุงเทพฯ วันอาทิตย์นี้ วันอาทิตย์ที่ 7 ที่ 8 พู้นล่ะ จั่งค่อยสิกลับเนาะ ก็อนุโมทนาบุญที่ร่วมบุญมานำกันนั่นล่ะครับ ผู้ละหลายๆ ร้อย ผู้ใดละบาทละเบี้ย ผู้ใดหลายเท่าใดก็ได้บุญนำกันหมดคือเก่า ว่าแต่เรานี่ล่ะครับ มีบุญร่วมกัน โอ้ย แบตหมด <laughs> บ่ทันได้ลาพ่อแม่จ้ำ แบตหมดครับเมื่อกี้ ขออภัย เมื่อกี้แบตหมดไปหน่อยหนึ่ง ขอโทษครับ <laughs> คือว่าเติมแบตอยู่ แบตคือหมดซั่นดอก ขอบคุณครับ ขอบคุณฝ่ามือสามฝ่ามือ ของพวกเรานี่แหละ จะพาเพชรลำเพลินเจริญรุ่งเรืองแม่นบ่ ที่ส่งฝ่ามือสามอันมา ความหมายคือแบบนั้นแม่นบ่ <laughs> ครับ ได้จัก 20 นาที หายไปหมดเลยเนาะครับ พอดีเมื่อกี้แบตหมดก็เลยย่างไปเบิ่งอันหวดข้าวพอดีล่ะ วางหวดข้าวไว้ นึ่งข้าวไว้นะครับ นึ่งข้าวเหนียว โอ้